ว่าชาวบ้านเขานิดหน่อย ผมก็ซื้อสองอันเลยแล้วกัน สุ่มได้ทันที รีบมาเลยเข้า ถึงแม้มันเศษขยะก็เถอะ แต่ก็ยังเอาอยู่ โอเคผม ไก่ดีกว่า เออเออแปลงร่าง เดี๋ยวแปลงร่างดีกว่า อ้าวทำไมมันมารูปร่างเงี้ยมันดูไม่ smooth เลยขอ reset กัน หรือมันจะมาอย่างนี้ตลอดไป เดี๋ยวมาดีๆได้ไหม แปลงร่างมันไก่ให้ดีๆหน่อยแล้วกัน เออ ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน แค่นั้นก็พอ แล้วว่าผมมาเริ่มสร้างฐานของเราแล้วกัน เราจะมีแค่เรือกันละกากากแค่นั้น นี่เมื่อ ไม่นั่งอยู่ที่พื้น นั่งสิ เออ ไก่นั่งละ มาเริ่มกัน อืม อย่างช้าเลย มี Robux อะไรไหมเนี่ย ถ้ามี Robux แล้วจะเป็นยังไงฮะ แปลงร่างเป็นไก่แล้วอยู่ดีๆ Robux ก็จะหมดอยู่แล้วด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เคลื่อนที่ยิ่งยากเย็นอีก เคลื่อนที่ยังยากเลย อันนี้หน้าที่ของเราเราหลบกระสุนแทบไม่ทัน ฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราทำได้นั่นก็คือขอให้ผ่านไปได้แล้วกัน จงผ่าน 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 เดี๋ยวอะไร เอ้ย โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ ตรงครับพี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ผมขอซูมไปทางอื่นได้ไหมมันมีอะไรอยู่ มันกันไปด้วย เอาเฮ้ย โอ้ย แบบนี้ก็ซวยสิครับพี่น้องเอ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลงร่างเป็นไก่ไม่ใช่เหรอ แล้วตายเฉย เอา เดี๋ยว ผมพอละ เออ พอแค่นี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เอาต้าโบทมอเตอร์มากัน มาครับ อันนี้น่าจะเร็วขึ้นหลายเท่าเลยแหละ วันนี้เราต้องจบเรื่องนี้ให้ได้ ไม่งั้นไม่มีวันเสร็จสิ้น คือถ้าเป็นบล็อกไม้กากๆอย่างนี้มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แปลงร่างเป็นไก่ด้วย ไก่ย่างห้าดาว ไม่มีแอนิเมชัน smooth สักนิดเลย มันไม่คิดจะทำใหม่บ้างเหรอ โอเค มาขึ้น มารอ มาขึ้นมาสิ ขึ้น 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 ทำไมไม่ขึ้นเนี่ย เดี๋ยว เอาขึ้นมา เอา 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 เออ ขึ้นได้แล้ว เอา เฮ้ย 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 reset ตัวเองก่อนเลย อันนี้ไม่รอดแน่นอน สภาพอย่างนี้ ขอให้จบด่านแล้วกันจะได้ใช้ Robux อย่างสะดุดตาเลยแล้วกัน สงสัยจะต้องสุ่มของแล้วล่ะ ขอแร่ชนิดใหม่ก็ได้ เอาเอ้ย ผมกดตรงนี้แต่ทำไมไม้มันขึ้นมาหมดเลย เคลียร์เอาเลย มอเตอร์เครื่องเราด้วย รู้สึกมอเตอร์นี้จะเร็วขึ้นมากเลยทีเดียว เอาเพื่อนมันไปทำอะไรของมันอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยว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 เอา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 เฮ้ย เอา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 มันคุมยากแบบนี้ผมไม่รอดอยู่แล้ว แต่ว่าเรามีด่านด่านหน้าปกป้องแล้วกัน ฮะ ยังไงเพื่อนก็โดนชนไปเป็นที่เรียบร้อย อย่าให้ อย่าให้ตัว เอาเฮ้ยเฮ้ย ไม่มันคุมยากขนาดนี้เนี่ย อย่าโดนเห็ดสิ เห็ดนี่มันน่าจะมีพิษนะ เครื่องยนต์ของเรา นั่นไงโดน นั่นไงซวยแล้ว เรียบร้อย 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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สวยละ สวยละ ตาย โอ้ my god มาถึงตรงนี้ เกือบจะถึงตรงนั้นได้แล้ว ร้อยสิบสองตังค์ เลิกแจกตังค์แล้ว ผมไม่เอาละตังค์ มันเสียเวลา ไม่ต้องมาโชว์ด้านหน้าก็ได้ฮะ ได้ ผมว่าไม่มีโอกาสเลยซะด้วยซ้ำ แต่ก็ตั้งความหมายไว้แบบนั้นก็ดีแล้ว วางพวกนี้เอามากันมันอาวุธหน่อยแล้วกัน เราจะหาทางป้องกันตัวเองให้ได้มากที่สุด ประมาณนี้น่าจะพอได้เลยทีเดียว ให้มาเยอะจัด ก็ใช้หมดเลยแล้วกัน มาปกป้องด้านบนด้วย แล้วก็ตรงนี้ แล้วมีเครื่องยนต์เผื่อเครื่องยนต์หนึ่งจะพัง เอามันไหลลงไปสไลเดอร์ลงไปข้างล่างเป็นอย่างแรกเลย ไม่ ผมว่ามันเครื่องยนต์นี้มันทำอะไรไม่ได้ฮะ ถ้าไปวางอยู่บนมันก็ตกลงมาข้างล่างอยู่ดี รู้สึกมอเตอร์นี้จะคุมได้ยากเย็นพอสมควร ต้องคุมให้ดี เพราะถ้าชนแล้วเครื่องจะเสียหาย แล้วหลบได้ค่อนข้างยากเลยพยายามหลบมุมเอาไว้ให้ได้มากที่สุด อะไรเนี่ย อะไร หลีกเลี่ยงกับการชนให้ได้มากที่สุด ถ้าทำได้ แต่ทำไม่ได้ก็ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆ รู้สึกมันจะเอียงๆมั่วซั่วเหมือนกัน โอเค หลบมุมครับ หลบ หลบ หลบหลีกให้ได้มากที่สุด เออ อย่าให้ระเบิดแล้วกัน อย่าให้โดน เครื่องยนต์ไปแล้วหนึ่ง เครื่องยนต์ไปแล้วหนึ่ง คุมไม่ได้แล้วฮะ เมียตายกับตายเรียบร้อย เกือบจะมาถึงด่านสุดท้ายได้นะเนี่ย เราถือว่าได้ของดีพอสมควรเลยนะเนี่ย เป็นแร่พลังงานที่ใช้ในการ ป้องกันตัวเราเองด้วย ตัวยานควรจะถูกปกป้องไว้อย่างดี แปลงร่างเป็นไก่ก่อน มาแปลงร่างกันเลย เออ มานี่ครับ ผม วันนี้ไปตรงนั้นดีกว่าเฮ้ ไม่มันทุเรศทุลังอะไรขนาดนี้เนี่ย ผมสร้างอะไรของมันก็ไม่รู้ นี่สร้างเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย save ก่อนดิ เดี๋ยว เดี๋ยวหายขึ้นมาแล้วจะทำยังไงฮะ save save ก่อน ตั้งชื่อแล้วก็ save เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดมาก็ชนเลยฮะ ผมว่าการทิศทางการบังคับของเกมนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือมันเหมือนไหลไปด้วยไม่ได้ควบคุมอย่างเดียว ฉะนั้นเราต้องไหลไปตามน้ำอย่าหมุนอีก ไม่เราปะทะกับมันเยอะจังเลยเนี่ย ไหนบอกจะไม่ชนไงล่ะ อะไร เดี๋ยว เออคราวนี้พอมันหมุนกลับคราวนี้มันกลายว่ามันต้องชนกับหลายอย่างเลย เห็นได้ชัดว่าเราเสียทรัพยากรไปอย่างเยอะเลย ฉะนั้นวิ่ง มอเตอร์มันคุมยากไง สวยสวยตายอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเลย ผมก็ตายอีกแล้วครับคือผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงฮะ มันจะตายอยู่แล้ว